วันนี้มาเล่าคดีเรื่องคดีฐานชิงทรัพย์ มีคดีเกิดขึ้นแล้วก็มีการต่อสู้คดีกันไปถึงศาลฎีกา เรื่องราวเกิดขึ้นด้วยผู้เสียหายซึ่งเป็นนักศึกษา ในมหาลัย ส่วนจำเลยนั้นซึ่งเป็นคนรู้จัก แต่ผู้เสียหายนั้นก็ไม่รู้จักชื่อ ซึ่งจำเลยนั้นเคยมาขอเงินจากผู้เสียหาย ผู้เสียหายเคยให้ไปครั้งละ 50 ครั้งละ100ซึ่งผู้เสียหายรู้จักจำเลย แต่ไม่รู้จักชื่อ ในวันเกิดเหตุนั้น ผู้เสียหาย ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ กำลังจะกลับไปที่ห้องพัก แล้วจำเลยนั้นได้ขี่รถตามหลังมา2 คน จำเลยนั้นได้ขี่รถตามหลังมาแล้วก็ ขนาบแล้วก็ปาดหน้ารถ บังคับให้ผู้เสียหายนั้นหยุดรถ และจำเลยก็จ่ายให้ผู้เสียหายนั้น ถามผู้เสียหายว่ามีเงินไหมผู้เสียหายบอกว่า ตนเองไม่มี จำเลยนั้นยกมือ ทำท่าจะตบผู้เสียหายผู้เสียหายกลัวก็เลย ควักเงินในกระเป๋าให้ จำเลยไป 1,000 บาท เมื่อจำเลยได้รับเงินก็ ขึ้นรถหลบหนีไป หลังจากเกิดเหตุ ประมาณ1 อาทิตย์ผู้เสียหายจึงไปแจ้งความกับตำรวจให้ไปจับกุมจำเลย แล้วก็มีการฟ้องร้องต่อศาลจำเลยต่อสู้ว่าตนเองนั้นไม่ได้กระทำความผิดอ้างฐานที่อยู่เพราะว่าตนเองนั้น ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตนเองนั้นอยู่ที่บ้านแล้วก็มีพยานมา สืบประกอบว่าจำเลยนั้นไม่ได้ไปและจำเลยนั้นไม่ได้กระทำความผิด แต่ พยาน ของจำเลยนั้นเบิกความขัดแย้ง กับข้อเท็จจริงและก็ขัดแย้งกันเองไม่น่าเชื่อว่าจำเลยนั้น อยู่ ที่อยู่อาศัยตามที่จำเลยนั้นต่อสู้ว่าไม่ได้กระทำความผิดและไม่ได้มาในที่เกิดเหตุ จึงไม่น่าเชื่อถือเบิกความ ลอยๆส่วนผู้เสียหายนั้น ก็ได้แต่งตั้งทนายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็ได้เบิกความ ต่อศาลว่า จำเลยนั้น ขี่รถ ตามหลังแล้วก็ขนาบแล้วก็จอดรถบังคับให้ ผู้เสียหายหรือว่าโจทก์ร่วมนั้นหยุดรถ เมื่อถามว่ามีเงินไหมโจทก์ ร่วมหรือว่าผู้เสียหายนั้นไม่มีเงินทำท่าจะตบแล้วก็มอบเงินแล้วก็หลบหนีไป เหตุที่ผู้เสียหายนั้นไม่ได้แจ้งความทันทีขณะเกิดเหตุเพราะว่าผู้เสียหายนั้นไม่รู้จักชื่อ ของจำเลยแล้วก็ ไม่รู้จะไปแจ้งความว่าใครคือคนร้ายเพราะไม่รู้จักชื่อก็เลยใช้เวลาในการสืบหาชื่อของจำเลย แต่เมื่อ ไม่ สืบหาแล้วยังไม่รู้จักแล้วก็ได้ไปแจ้งความแล้วก็ พาตำรวจ ไป จับกุมจำเลยซึ่ง ผู้เสียหายรู้จักว่าจำเลยนั้นอยู่ที่ไหน การที่ ผู้เสียหายนั้นไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจในทันทีหลังเกิดเหตุไป อาทิตย์ที่สอง ไม่มีเหตุสงสัย ว่า ผู้เสียหายนั้น กลั่นแกล้ง หรือเบิกความเพื่อใส่ร้ายจำเลยการที่ผู้เสียหายไม่แจ้งความทันทีเพราะไม่รู้จักชื่อของจำเลยจึงยังน่าเชื่อถือว่าผู้เสียหายนั้นเบิกความไปตามความจริงและก็ผู้เสียหายนั้นรู้จักจำเลยเป็นอย่างดีแต่ ยังไม่รู้จักชื่อเท่านั้นเองเพราะ จำเลยนั้นเคยมาขอเงินจากผู้เสียหายไปหลายครั้ง เมื่อศาลได้พิพากษา โดยศาลฎีกา พิพากษาว่าการกระทำของจำเลยนั้นถือว่าเป็นการบังคับให้ผู้เสียหายนั้นส่งมอบเงินก็ถือว่าเป็นความผิดฐานลักทรัพย์และก็ขู่เข็นในทันทีทันใดนั้นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาหรือเพื่อ ว่าจะหลบหนีหรือเพื่อให้ยื่นให้ซึ่งตัวเงินจำนวนดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ เมื่อจำเลยได้กระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ศาลฎีกาจึงได้พิพากษา ตัดสินจำคุกจำเลย7 ปี 6 เดือน แล้วก็ริบรถมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวถือว่าใช้ในการกระทำความผิดเพื่อให้ นำไป ใช้ในการหลบหนีก่อนหรือขณะกระทำความผิดนะครับนี่คือความผิด ที่มีการต่อสู้คดีกันถึง ศาลฎีกา ว่าจำเลยนั้นกระทำความผิด ฐานชิงทรัพย์หรือไม่จำเลยห้างฐานที่อยู่ซึ่งเลื่อนลอยไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้ นะครับ การต่อสู้คดีต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ ความผิดฐาน ลักทรัพย์หรือคดีอื่นๆอีกมากมาย การที่เราจะต่อสู้ได้ไหม จำเลยนั้นจะต่อสู้เรื่องอะไร ห้างความผิดหรือห้างเหตุว่าไม่ได้ อยู่ในที่เกิดเหตุ ห้างฐานที่อยู่หรือ การต่อสู้ว่า เพื่อให้ศาลลงโทษเบาหรือรอการลงโทษได้หรือไม่รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เชิญกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.